โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนทำปืนใหญ่ไม่ได้ก็เป็นเครื่องขุดแร่นะครับ ก็วิธีทำก็ไม่ยากเลย แค่เตรียมของทำได้ทุกเวอร์ชันครับ เดี๋ยวขอสร้างโลกก่อนนะครับ โอเค วิธีการทำนะครับ เราก็จะ โอเค วิธีการทำเราก็จะแค่ต้องใช้ขั้นแรกนะครับ เราต้องใช้ slab เป็น slab อะไรก็ได้ แต่เอา slab อึดๆ แล้วก็น้ำ แล้วก็อันนี้ครับ เครื่องยิง จากนั้นก็เป็น redstone torch แล้วก็สวิตช์เอ้ย ปุ่ม ขอแนะนำเป็นปุ่มนะครับ แค่นี้นะครับ แล้วเอ้ย เดี๋ยวเราต้องขาดอันนี้ครับ ระเบิด ขั้นแรกครับ เราก็จะวางอย่างนี้ โอเค อย่างนี้ก่อน เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะขุดตรงนี้ไป แล้วก็วางตรงนี้ หน้าตาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ แล้วก็วางน้ำตรงนี้นะครับ ทำเป็นขั้นตอนนะครับ โอเคครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็จะวาง TNT ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยวาง TNT นะครับ เราจะวาง redstone เดี๋ยวย่อก่อนนะครับ วาง redstone ตรงนี้ แล้วก็วางปุ่มตรงนี้ โอเค อันนี้ผมจะลองทำไอ้นี่ดูนะครับ เนี่ยใส่ตามที่เราต้องการเลย จะเอาเป็นครึ่ง ก็แรกเราก็กดปุ่ม เดี๋ยว โอเค นี่ครับ มันก็จะยิงออกไปแบบดีมากเลย จะทำเป็นอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำเป็นปุ่มบ้างครับ ไอ้สวิตช์นะครับ นี่ครับ ลองดูครับ ตุ่ม เรียบร้อย ของตัวเองพร้อม โอ้โห ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าแบบชอบคลิปอันไหนก็สามารถกดได้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ตามที่ผมอัดไว้ก็มีหลายคลิปนะครับ อันนี้คือปืนใหญ่อันที่2ไม่ได้ก็ที่คุณแรกนะครับ ไปครับ